สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้มีงานหลุดจองจากลานประมูลนะฮะมาหนึ่งตัว เป็นมารูยาม่า จี เค บี สองหกหนึ่งศูนย์ จำได้ไหมตัวนี้เป็นรายการประมูลตัวแรกเลยที่ขึ้นวันอังคาร ที่วันไหนวะวันศุกร์อ่าวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ ตอนนี้เราก็รอ รอนั่งรออยู่หน้าร้านนะครับ เอาเก้าอี้ไปนั่งรออยู่หน้าร้าน สามสี่วันแล้วก็ไม่มีการติดต่อกลับมาขายดีกว่าครับ เราจะขายในราคาที่เขาประมูลไปก็คือ สามพันหนึ่งร้อย บาท นี่นะครับ สามพันหนึ่ง นะนี่นะครับ ขออภัยนะเกิดถ้ามีชื่อพี่ติดไปนะ พี่สุวรรณนะ ขออภัยนะครับ ก็ไม่ได้ตั้งใจจะมานี่กันหรอกก็คือน้องๆเอาเก้าอี้ไปนั่งรอตรงนู้นนะพี่ สามสี่วันรถผ่านไปผ่านมาก็ไม่ใช่พี่สุวรรณสักคันนะครับ ขายใหม่มารูยาม่ารุ่นใหม่นะครับ คันเร่ง multifunction สอง step นะครับ น้ำหนักเบาลานดึงเบา อ่ะ ราคาเต็มอยู่ที่สามแปด แต่ประมูลไปสามหนึ่ง ขายสามหนึ่ง ลองฟังเสียงดูนะครับ ประกันให้หนึ่งร้อยยี่สิบวัน และดูแลให้ท่านตลอดอายุการใช้งาน และผมก็โชคดีอีกตัวนะ คือโรบินสองแปดหนึ่งเขาไม่ติดต่อมานะครับ ขาดทุน <laughs> เออ ก็ขายแล้วนะครับ ติดต่อมาตอนนี้ก็ไม่มีให้ละ ผมขายไปแล้วนะครับ โอ้เครื่องแน่นๆเลยดูดิ เอาชกขึ้นก่อน เออ ชกลง มารูรุ่นใหม่น้ำหนักเบานะครับ สี่โลกว่าๆอ่าเร่งดูอ่า ดับเครื่องดึงใหม่ครับ ร้านดึงเบานะพี่ แต่เครื่องมันแน่น เครื่องมันแน่น อ่ายกลอยนิดนึงพี่ พี่เจมส์มันเออ เสียงมันนี่กับ มันมันไปเลยครับ สามพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ จี เค บี สองหกหนึ่งศูนย์ อ่ะ สวยๆ เนาะ ไปหาเจ้าของใหม่ครับ สามพันหนึ่ง รวมส่งครับ สวัสดีครับ